มักจะมีคนที่ไม่เคยสังเกตเห็น แพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเครื่องแกะกระดูกเตือนว่า หก คำเตือนเกี่ยวกับโรคมะเร็งที่คุณควรรู้ความเห็นเหล่านี้ มาจากประสบการณ์และการรักษาผู้ป่วยมะเร็งมายาวนาน ดร.ซอรับเซตี้แนะนำว่าการปวดหรือก้อนเนื้อไม่ใช่เท่ากับสัญลักษณ์ของโรคมะเร็งแต่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆก็สามารถเป็นสัญลักษณ์ของโรคนี้ได้ดังนั้น ควรสังเกตเห็น หก คำเตือนเหล่านี้ รู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลา ความเหนื่อยล้าที่รุนแรงแม้กระทั่งหลังจากพักผ่อนก็ยังคงอยู่ความเหนื่อยล้านี้แตกต่างจากความรู้สึกอ่อนเพลียทั่วไปซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตของเซลล์มะเร็งที่ใช้สารอาหารของร่างกายเพื่อเจริญเติบโตทำให้ร่างกายขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อการรักษาพลังงานสำหรับกิจกรรมต่างๆนำไปสู่ภาวะอ่อนแออย่างรุนแรง เหงื่อออกตอนกลางคืน อาการเหงื่อออกตอนกลางคืนที่ต่อเนื่อง อาจเป็นสัญลักษณ์ของโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมะเร็งต่อมน้ำเหลือง หรือมะเร็งกระดูกการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนในขณะที่ร่างกายพยายามต่อสู้กับเซลล์มะเร็งอาจเป็นส่วนสำคัญของอาการนี้ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการขับถ่าย การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการขับถ่ายอย่างต่อเนื่อง เช่นท้องเสียหรือท้องผูก โดยไม่ทราบสาเหตุปัสสาวะลำบาก หรือรู้สึกเหมือนปัสสาวะไม่ออกเป็นสัญลักษณ์ที่ควรเฝ้าระวังการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มักเกิดจากเนื้องอกที่โตขึ้นกดทับ หรือส่งผลต่อการทำงานของอวัยวะขับถ่าย น้ำหนักลดผิดปกติ การลดน้ำหนักจะเป็นสัญลักษณ์ของโรคมะเร็งที่สับสนได้ง่ายที่สุด การลดน้ำหนักที่รวดเร็วในระยะเวลาสั้นอย่างปกติจะอยู่ที่ ห้า กิโลกรัม หรือมากกว่า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตของเซลล์มะเร็งที่แข่งขันและดูดสารอาหารออกจากร่างกายอย่างต่อเนื่อง มีไข้เรื้อรังไม่ทราบสาเหตุ หากมีไข้เรื้อรังไม่ทราบสาเหตุ เป็นเวลานานกว่าหนึ่งสัปดาห์และไม่ดีขึ้น ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ การมีไข้เป็นเวลานาน เป็นสัญลักษณ์ของการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งหรือลุกลามเข้าสู่ระยะรุนแรง เลือดออกผิดปกติ อาการเลือดออกใดๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการบาดเจ็บหรือรอบเดือนนั้น น่าตกใจตัวอย่างที่พบบ่อยคือเลือดปนในอุจจาระ เลือดสีแดงสดไหลหยด หรือปนอยู่ในอุจจาระ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตของเนื้องอกที่ทำให้เกิดการเสียดสี และมีเลือดออก